สวัสดีครับ อัปเดตสภาวะอากาศกันครับพี่น้องในรุ่งสางนะฮะสุดสัปดาห์นะวันนี้จะหยุดราชการพรุ่งนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ก่อนเราไปดูลักษณะอากาศนะฮะลักษณะทั่วไปของอากาศในวันนี้ผมพาพี่น้องมาดูที่ภาพที่เห็นเลยนะครับ นั่นก็คือปริมาณฝนที่ตกลงมานะฮะใน ปีนี้ฮะในปีนี้ก็เดือนนี้ก็ล่าสุดถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ก็บันทึกสถิตินี้โดยกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยเรานี่เองฮะ มันก็เป็นตารางแสดงผลต่างของปริมาณฝนนะฮะที่ตกลงมาในปีนี้แต่ละเดือนนะฮะแต่ละเดือนตั้งแต่มกราคมเป็นต้นมาโดยเปรียบเทียบ กับค่าเฉลี่ยปกติในรอบ สามสิบ ปีนั่นคือค่าเฉลี่ยปกตินะฮะก็เขาคิดตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยฮะในช่วงเวลานี้พื้นที่สีชมพูสีออกแดงๆนั่นก็หมายความว่าปริมาณฝนปีนี้นะครับต่ำกว่าค่าปกติฮะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติส่วนสีฟ้าออกสีน้ำเงินนั้นแสดงว่าฝนในปีนี้สูงกว่าค่าปกติฮะ โดยเราก็มาเจาะดูเลยนะครับเราไปดูเดือนที่แล้วก่อนนะฮะเดือนที่เริ่มต้นฤดูฝนเป็นต้นมานั่นก็คือเดือนพฤษภาคมนะย้อนหลังนิดนึงพี่น้องก็จะเห็นว่าฝนที่ตกลงมานะฮะ ในประเทศของเราเดือนพฤษภานั้นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติเกือบทุกภาคเลยนะฮะยกเว้นภาคใต้ฮะภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันก็จะมีฝนมากกว่าค่าปกติเล็กน้อยคือร้อยละสิบแปดฮะ ร้อยละสิบแปดเท่านั้น ก็มาดูเดือนนี้กันเลยครับพี่น้องเดือนมิถุนายนเนี่ยครับบันทึกข้อมูลถึงวันที่สิบแปดนะฮะสิบแปด สอง สามวันอ่า อ่าสี่วันที่ผ่านมานี่เองสิบแปดมิถุนายน ฝนที่ตกลงมานะครับพี่น้อง ตกลงมาในประเทศฮะเกือบทุกภาคก็ยังคงน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับในเดือนนี้เห็นไหมครับมีเพียงสองพื้นที่นั่นก็คือภาคอีสานฮะมีปริมาณฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติร้อยละยี่สิบเจ็ดนะฮะแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยอันนี้เพียงร้อยละสามเท่านั้นมันก็คือค่าใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับ จากตารางฮะเราก็ยังจะเห็นอีกว่านะครับพี่น้อง เรายังจะเห็นอีกว่าพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางนั้นมีปริมาณฝนที่ตกลงมาน้อยกว่าค่าปกติ นะครับค่อนข้างที่จะสูงนะครับสำหรับปีนี้นะฮะโดยในภาคเหนือนะฮะลดน้อยลงกว่าเดิม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะที่ภาคกลางยากแค้นลำเค็ญนะฮะฝนตกน้อยลงไปถึงร้อยละสี่สิบหกเลยทีเดียวเกือบครึ่งต่อครึ่งนะฮะ ดังนั้นเราก็ต้องมาลุ้นกันมาดูกันนะสัปดาห์สุดท้ายของเดือนที่เหลือนะฮะซึ่งคาดหมายว่าฝนจะกลับมาตกเพิ่มเนี่ยครับว่าจะกระเตื้องไปในปริมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับสองภาคนี้ครับ เมื่อมองตารางฝนที่ตกลงมาแล้วเราก็น่าจะสรุปได้นะครับพี่น้องว่าผลกระทบจากปริมาณฝนนะน่าจะมีกันในทุกภาคนะเพราะความไม่สมดุลของธรรมชาตินั่นเองโดยเฉพาะพี่น้องทางอีสานหลายท่านก็ คงจะได้รับความเสียหายจากปริมาณฝนที่มากเกินไปจากการจากข้าวที่หว่านไปแล้วนะฮะก็มีคนบ่นให้ผมฟังนั่นก็คือผลกระทบในขณะที่พื้นที่ภาคอื่นๆนะก็ทำนาไม่ได้นะเพราะน้ำไม่มีนั่นเองก็มีบ่นมานะฮะจะไถจะหว่านก็ไม่ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ ดังนั้นด้วยสภาวะอากาศนะฮะที่แปรปรวนผวนผันนะผันผวนแบบนี้เราก็ควรปรับเปลี่ยนนะพี่น้องปรับเปลี่ยนการวางแผนไทม์ไลน์หรือช่วงเวลาในการประกอบอาชีพสัมมาอาชีพกิจการกันใหม่นะโดยการติดตามข่าวสารอากาศ ให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นนะฮะและเสียเวลาเรียนรู้ศาสตร์ของอากาศเพิ่มขึ้นให้ได้บ้างเล็กน้อยนะพี่น้องจะได้ไม่คอยตามข่าวสารที่เปลือง action จนล้นพอดีนะที่สักแต่มีข่าวฝนหนักในทุกวันนะฮะไม่รู้อย่างนั้นจะวางแผนได้ยังไงครับซึ่งผมก็แนะนำนะครับว่าติดตามข่าวสารจากอุตุนิยมวิทยาเป็นหลักนั่นนะครับดีที่สุดแหละครับ โดยสภาวะอากาศในวันนี้เริ่มกันที่แนวพัดของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะชั้นฐานเมฆ วันนี้พี่น้องก็ยังเห็นว่ายังคงพัดด้วยกำลังปานกลางนะฮะแล้วมีค่อนข้างแรงซะด้วยนะครับทางแนวด้านตะวันตกนะฮะออกสีไข่ไก่ปกคลุมในทุกภาคของประเทศไทยเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมก็คืออะไรครับก็สภาพลมนั่นเองฮะสภาพทรงลมเปลี่ยนไปนะฮะเปลี่ยนไปเล็กน้อยคอยกดลงไม่ยกเฉียงนะฮะดังนั้นการยกตัวของฝนในพื้นที่นะฮะส่วนใหญ่ทางตอนบนวันนี้ก็ยังคงลดลงไปนะฮะ จากลมมรสุมอ่อนและก็ทรงการพัดไม่เอื้อนั่นเองแต่วันนี้จะมีแนวลมสอบสองทิศทางระดับเดียวกันในพื้นที่ภาคใต้ด้านล่างนะฮะซึ่งไม่ค่อยจะมีฝนนะฮะ มีแนวสอบของลมด้านล่างอาจเกิดฝนได้ครับในพี่น้องสามจังหวัดสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ข้างล่างในขณะที่การเคลื่อนไหวของกระแสลมบนวันนี้ทางตอนบนของประเทศไทยส่วนใหญ่ก็คือ พัดด้วยกำลังอ่อนนะฮะพี่น้องก็มองแนวการพัดวันนี้ง่ายๆก็ตามลูกศรที่ผมทำไว้นะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้สภาวะการยกตัวของอากาศทางตอนบนก็จะขับเคลื่อนโดยส่วนใหญ่เลยก็ด้วยลมมรสุมที่มันแรงนั่นเองดูด้านล่างนะเป็นส่วนใหญ่ในวันนี้ โดยดูทรงลมบนนะฮะที่จะมากำกับขับเคลื่อนร่วมด้วย ก็จะเห็นว่าในพื้นที่ที่ยังคงมีการยกตัวของฝนพอได้อยู่นะฮะเกินมากกว่าฝนสไตล์ดินลาย <laughs> สไตล์ดินลายก็คือก็น่าจะเป็นภาคกลางและภาคอีสานบางแห่งนะครับวันนี้ฝนจากลมบนที่ยกศาสตร์เป็นท็อปขึ้นไปนะครับ ดังนั้นตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่ทางเหนือตอนบนนะฮะเป็นบางแห่งแล้วก็ถ้าส่องตามโมเดลก็จะเป็นเหนือล่างนะฮะบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรนะฮะก็ตกได้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครอุดรธานีขอนแก่น มหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมานะฮะ ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่ก็บริเวณภาคกลางรับลุ่มนะฮะสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานะฮะ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสโดยที่สปลาวเพื่อนบ้านก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ตกได้ในแขวงพงสาลีหลวงพระบางเวียงจันทน์นะฮะไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วน คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่อันดามันนะครับคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ